สวัสดีครับคุณกำลังรับชมวิดีโอนั่นนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Minecraft นี้เราจะมาเอ่อลง เหมืองร้างกันนะครับ ก่อนที่เราจะลงเนี่ยเราก็จะต้องหาอุปกรณ์ในการลงก่อนนะครับ ตัดไม้เพียงพอ เพื่อจะไปทำที่ขุดนะครับ เพราะลงเหมืองเนี่ยโอกาสเจอของดีๆมันเยอะครับ อ่าฮะแค่นี้ก็พอแล้วไปโลด บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน ไม่ใช่ละไปผิดฝั่งละต้องไปฝั่งโน้น อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีแค่นี้ วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัว อี เอ็กซ์ พี หมด เอ้ยไม่ใช่ ตายที อี เอ็กซ์ พี ร่วงบุมเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับทดลองมาละ โอ้โอ้ ปรับให้มัน เอฟ พี เอส ต่ำๆหน่อยนะ อ่ะเอาไม้มา มาทำเป็นที่ขุด เหล็ก ทำไว้สองอันเลยเพราะของดีๆมันมีเยอะมาก และสิ่งที่สำคัญเลยทอช ขโมยจากบ้านไปหน่อยก็ได้ อ่ะไปกันเลย ว่ายน้ำไป เอ่อ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ อ๋อ ไม่เปิด ต้องเล่นแบบ easy เหี้ย เราเข้าไป เออ วิธีลงก็ ลงแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ประหยัดน้ำ เย่ โอ้ เสียงหลอนเริ่มมาละ เย่ ได้ละ โอ้ ระเบิด เย่ ได้ลั่น ได้ลั่น เอามา เออ เดี๋ยวปรับมาให้ตรงปากก่อน มันจะได้ไม่ต้องขยับหน้าไปมากมาย มืด ไม่ต้องกลัวว่ากินเนื้อหมูดิบแค่นี้แล้วเราจะไปหาต่อได้ไง เอ็กพี มันเยอะมันทำให้หิวยากนะครับ อู้อู้สเปาซอม สเปาแมงมุม เย่มีของด้วย ของเต็มละ เอาของที่ไม่ใช้ออกไป อู้ตกใจ โอ้ตกใจหมดเลย ข้างข่าว โอ้หิน หมดแล้วไฟหมดแล้ว เราใช้ไฟประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ อู้อู้ skeleton พร้อมลุยเออ เยี่ย อู้มีเสียงซอมบี้ด้วย ร้องไงล่ะรำคาญ นี่ฐานเยอะ เย่จะได้ไปทำไฟ อย่าจะได้มีอู้อู้ขุดทะลุ ตรงนี้มีน้ำ โลกไม่มีอะไรดีเลย อุ๊อะไรเด้งอ่ะ อ๋อ ค้าง โอ้ยเออเออ เราก็สู่เกมนะครับ มาขุดกันต่อ อ่ะฮะ แย่เอาไปเช็คมาก็ดีอย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนจะเจอถ้ำแมงมุมซะละ เก็บไว้ไปประดับตกแต่งบ้าน นะครับ เพราะว่าหินแบบเนี้ยหาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ หาที่อื่นไม่ได้ โอ้ยเลิกร้องได้แล้ว โอ้ย กินเนื้อไก่กันก็ได้ อยู่ในสภาวะ hunger ครับ อยู่นิ่งๆอะครับ มันจะได้เยอะๆครับ ระวังรอ yeah เราจะไม่เจออะไรมากครับ เพราะว่า มันอยู่ ไม่ค่อยต่ำนะคะ เดี๋ยวดูกัน จริงๆด้วยครับ เราอยู่สูง แล้วเราอยู่เอออยู่สูงมากเกินไปนะครับ เราต้องลงมาอีกครับ แต่ว่าถ้าลงมาอีกครับ มันจะก็อาจจะไม่ใช่ Abandoned Mine หรือเหมืองร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงนะครับ เจอกล่อง อ้าวไม่ใช่กล่องว่ะมั่ว Yeah. อะจ้า อุ๊ skeleton โอ้กล่อง โอ้ diamond โอ้ จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือ มาเอา diamond เยี่ยมตรงนี้ ไฟไหม้ละ กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้นะ อืม อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวทิ้งหลับเพชรทิ้งหลับเพชร เยี่ย เกาะวงเกาะเพชรไม่ต้องกลัวอะไรเลย เนี่ย เยี่ยมมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ๊ย ทำไมตรงนี้มี cobblestone ล่ะ อยู่ข้างบนเปล่า ยังก็ต้องอยู่ตรงนู้นขยับเข้าไปอีก ไม่ใช่อ่ะไปเถอะ นั่นไง เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเราจะ ขึ้นแล้วครับ วันนี้นะครับเราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วนะครับไม้ โอ้ ให้มันสว่างก่อน เย่ขึ้นมาแล้วไปเบย นี่ขึ้นก็ขึ้นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเย่ เย่เย่ เย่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  เย่ อ้าว น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง no ไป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  ไปเบย yeah วิ่งไม่ได้แล้วเราจะต้องกลับบ้านไปกินอาหารแล้วครับ โอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวเวลาทำ เอาทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ กล่องเก็บ ของ ปีตุ๊ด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  เยี่ย สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะจบแล้วนะฮะ เพราะเรามีตัวปั๊มไอรอนอยู่นั่นก็คือ การตีกับมัน เยี่ยไปละกลับบ้าน ดูความโหดของมันเนี้ยก่อนนะครับ แล้วจะอึ้งครับ คนที่หลอดหัวใจครับ เลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ ตายชัวร์อย่างนี้ ตายชัวร์ แอ อ้าวทำไมมาเกิดเนี่ย อ๋อ นอนเซฟไว้ เดี๋ยวเราวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย คุณบูน ขอสเต็กหนึ่งอันครับ โอ้ ไม่มีหรอกร้อนเอ้ย ลุงทำไม่เป็นลุงก็มีแต่ไม้นำทางเนี่ยนะ อะไรนะ ไม้นำทางอะไร เคยได้ยินแต่ไม้นำทางครับ แล้วเราคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย